คุณว่ายน้ำเป็นกันปะผมคนหนึ่งอะว่ายไม่เป็น ตอนเด็กๆ ผมเคยจมน้ำแล้วก็เกลียดสระว่ายน้ำเกลียดวิชาว่ายน้ำเกลียดทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำวิชาว่ายน้ำผมโดดตลอดเลย เรื่องของเราในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการว่ายน้ำแล้วกัน นี่คือ Eric Moussambani เขาเกิดที่ประเทศเอเทโกเรียลกีนี เอาเป็นว่าประเทศในแถบแอฟริกาแล้วกัน ในประเทศเนี้ยคนส่วนใหญ่สนใจแต่การเล่นบอลสนามฟุตบอลเต็มไปหมด แต่เอริกอยากลองว่ายน้ำดู แต่ไม่มีสระว่ายน้ำให้เอริกลองฝึกว่ายน้ำเลย พอเอริกอายุ 22 เอริกก็เอาวะ ตัดสินใจละ ฝึกว่ายน้ำดูสักตั้งแล้วกัน เอริกก็เลยไปที่แม่น้ำแล้วก็ขอให้ชาวประมงแถวนั้นอะสอนเขาว่ายน้ำหน่อย เอริกฝึกว่ายน้ำที่แม่น้ำอยู่อย่างนั้นอะประมาณ 5 เดือน แล้วอยู่มาวันหนึ่งเอริกก็ฟังวิทยุ แล้วเขาก็ได้ยินประกาศว่าที่ประเทศเขาเนี่ยสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติกำลังเปิดรับสมัครคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการว่ายน้ำเอริกก็เฮ้ยนี่มัน opportunity นี่คือโอกาสที่เขาจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสมาพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกับการว่ายน้ำแบบ professional เขาจะได้ฝึกว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแบบจริงๆจังๆ ไม่ต้องไปว่ายในแม่น้ำไม่ต้องไปว่ายในทะเลสาบ มีโค้ชสอนว่ายน้ำแบบ professional แล้วที่สำคัญเลยไอการรับสมัครเนี่ยดันจัดอยู่ใกล้ๆโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆบ้านเขา เอริกก็เลยรีบตรงไปที่โรงแรม แล้วก็พบว่าเขาเป็นคนเดียวที่มาสมัครไอ้สมาพันธ์นี้ก็เอาเอริกลงน้ำเลย เอริกก็ลงไปทดสอบว่ายน้ำอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นมา คนของไอ้สหพันธ์นี้ก็บอกว่าโอเคเอริกหลังจากนี้นายจะต้องฝึกว่ายน้ำให้แข็งกว่านี้นะ อีก 3 เดือนนายจะไปแข่งโอลิมปิก ไปแข่งว่ายน้ำฟรีสไตล์100 เมตรฮะเอริกเหวอแดกเขาไม่รู้ว่าโอลิมปิกคืออะไรไอการแข่งโอลิมปิกเนี่ยมันจะต้องเอาคนที่มีความสามารถเป็นนักกีฬาทีมชาติ ทีนี้คำถามคือทำไมมือใหม่อย่างโอลิมปิกถึงได้ไปแข่งเอริก โอลิมปิกเนี่ยให้ wild card กับประเทศนี้ wild card เนี่ยเป็นเหมือนโควต้าเพื่อสนับสนุนนักกีฬาของประเทศที่กำลังพัฒนา ให้ได้เข้ามาร่วมแข่งขันกีฬาระดับโลก สิ่งที่เอริกวาดฝันไว้ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำแบบดีๆ หรือ professional coach ที่จะคอย train เขาก่อนไปฝึก ไม่มีเลย เอริกกลับไปว่ายน้ำที่แม่น้ำเหมือนเดิม แล้วก็ให้ชาวประมงขาประจำน่ะสอนเขาเหมือนเดิม นานๆนานๆทีได้มาว่ายน้ำที่โรงแรมที่มาสมัครไอสมาพันธ์ว่ายน้ำเนี่ยเฉพาะเวลาที่มันเปิดทำการ ผ่านไป 3 เดือน ตอนนั้นเป็นเดือนกันยายนปี 2000 เอริกก็ได้ไปออสเตรเลียเพื่อไปแข่งโอลิมปิก พอเอริกได้มาเห็นสระว่ายน้ำ 50 เมตร พร้อมกับคู่แข่งนานาประเทศ เขาก็ช็อก เขารู้ได้ทันทีว่ากูไม่ไหวแน่นอน ในขณะที่พวกนักว่ายน้ำ professional เนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคในการว่ายน้ำ การตีขา การขยับแขน การหายใจ แต่เอริกไม่มีอะไรเลย ช่วงฝึกโค้งสุดท้ายก่อนแข่งเนี่ย เอริกก็ได้แต่สังเกตคนอื่นเขาว่าเขาว่ายกันยังไง ไปถามเทคนิคคู่แข่งบ้าง ไปขอให้โค้ชทีมอื่นช่วย train บ้าง ทุกคนก็ช่วยเอริกนะ และแล้ววันแข่งจริงก็มาถึง รอบการแข่งขันของเอริกเนี่ย เอริกได้แข่งกับนักว่ายน้ำอีก 2 ประเทศ คือไนจีเรียกับทาจิกิสถาน ทุกคนก็ไป standby รอตรงที่กระโดด โพสท่าเตรียมพร้อมรอสัญญาณนกหวีด นกหวีดยังไม่ทันดังเลย ไอ้นักว่ายน้ำไนจีเรียกับทาจิกิสถานชิงโดดลงไปก่อน แล้วก็โดนปรับฟาวล์การแข่งขันยังดำเนินต่อไปโดยที่เหลือเอริกแต่เพียงผู้เดียว ตอนนั้นคือตอนที่เอริกระลึกได้ว่ากูชิบหายละ สายตา 17,500 คู่กำลังจับจ้องมาที่เขา และเขาแต่เพียงผู้เดียว เขาไม่มีใครให้แพ้แล้วนอกจากแพ้ตัวเขาเองในสนามนี้ เอริกก็ไปขอกรรมการว่าผมถอนตัวได้ไหมพี่ ไม่น่าไหววะกรรมการบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แข่งต่อไป การแข่งขันยังต้องดำเนินต่อไป เอริกกลับลงสนามอีกครั้ง การแข่งขันนี้มีเขาแต่เพียงผู้เดียว เขามองไปข้างหน้ามันคือสระว่ายน้ำ 50 เมตร รอบๆตัวมีสายตา 17,500 คู่กำลังจับจ้องมาที่เขา เขาจะต้องอับอายต่อหน้าประชาชี 17,500 คน แล้วก็ทำประเทศชาติเขาอับอายแน่ๆ แต่แล้วเขาก็นึกได้ ความพยายามตลอดหลายเดือนของเขามันต้องไม่สูญเปล่าสิวะ ทั้งชาวประมงที่มาช่วยสอนเขาว่ายน้ำ ทั้งโค้ช ทั้งคู่แข่งต่างๆ ที่ช่วยสอนเทคนิคต่างๆเขา ความพยายามของเขา และความพยายามของคนที่ support เขา มันต้องไม่สูญเปล่าสิ เอริกคิดว่าเขาต้องทำได้ และแล้วสัญญาณนกหวีดก็ดังปี๊ด เอริกกระโดดน้ำจ๋อม เอริกว่ายน้ำช้ามาก แล้วก็ทำท่าจะจมหลายทีด้วย มือเขาเนี่ยเกือบจะไปจับไอ้เชือกคั่นเลนหลายครั้งมาก และถ้าเขาจับเนี่ยเขาก็จะโดนปรับฟาวล์ พวกเจ้าหน้าที่พวกทีมรักษาความปลอดภัยต้องมาคอยเดินตามเอริกรอบสระเพื่อดูว่ามันจะจมเมื่อไหร่จะได้โดดลงไปช่วยทัน ผู้ชมรอบสนามไม่มีใครหัวเราะเอริกเลย ทุกคนเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเอริกจนสุดท้ายเอริกก็ว่ายน้ำไปกับสระ 50 เมตรสำเร็จ พอขึ้นจากสระปุ๊บเดินเข้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเอริกสลบแล้วก็หลับแม่งไปทั้งวันเลย เขาได้แต่สงสัยว่ากูมาทำอะไรที่นี่ว่ากูแค่อยากว่ายน้ำเป็น ทำไมกูต้องมาแข่งโอลิมปิกด้วย เอริกใช้เวลาทั้งหมด 1 นาที 52 วินาที เป็น record การว่ายน้ำที่ช้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของโอลิมปิก แต่ถึงอย่างนั้นเอริกก็ทำสำเร็จ เขาชนะตัวเองได้ และทุกคนก็รักในความพยายามของเอริก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว happy ending ที่นานๆนานๆทีผมจะหามาเล่าได้สักเรื่องทีแล้วกันเนาะ ก็นั่นแหละ นี่คือเรื่องราวของเอริกผู้แค่อยากจะเรียนว่ายน้ำเฉยๆก็โดนจับไปแข่งโอลิมปิก